อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะมาลงแรงกันเช่นเคยนะมาลุยลุยลุยกันต่อไปนะครับผมพยายามวิเคราะห์ meta ใหม่มาให้ทุกคนแล้วนะครับโดยวันนี้ขอนำเสนอ เอดิสันคาวานี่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 นะครับ <laughs> หลังจากที่ผมไปเล่นอ่ะแล้วผมเจอเจอแผนคนหนึ่งอ่ะ เขาเล่นเปิดโหม่งไว้ทุกคนแล้วแบบว่าใช้กองหน้าเป็นยานโคเลอร์นะโคเลอร์น่าจะมี skill bullet header นะที่ว่าสนับสนุนการโหม่งอ่ะเออที่บอลลอยมาแบบเบาๆแต่ว่าแม่งโหม่ง โหม่งแรงอย่างกับลูกยิงอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเออแล้วแบบว่าตรงกรอบหวังผลได้เหมือนการยิงอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนบอลพุ่งออกจากเท้าแต่คือ การที่ทำอย่างนั้นอ่ะมัน bullet header มันคือการพุ่งออกจากหัวเราอ่ะแต่แม่งแรงเหมือนใช้เท้าเตะอะไรประมาณ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
นั้น แล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยผมโดนแม่งลูกสองลูกแม่งมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วแบบ เห็นไหมคลิปที่ผ่านๆมาผมพยายาม หยอดให้นักเตะโหม่งอะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าไปสุดเส้นแล้วหยอดให้ได้เปรียบนักเตะเราก็ก็น่าจะโหม่งได้แต่ว่ากลายเป็นว่าโหม่งไม่ได้ แต่ว่าผมเห็นยานโคเลอร์อะไรเงี้ยมันโหม่งอ่ะ ใช้ skill bullet header อ่ะผมก็เลยแบบเอ้ยลองเอานักเตะนี่อย่างคาวานี่อย่างเงี้ยเออเอามาเล่น ที่มี skill bullet header ก็ผมคิดว่าน่าจะช่วยให้กระโดดขึ้นโหม่ง ได้ดีและ เออแบบแย่งกองหลังโหม่งได้ดีแล้วก็หวังทำประตูได้ไม่ใช่ว่าแบบผมแม่งตั้งใจทำแบบเลี้ยงแล้วก็ overlap วิ่งไปสุดเส้น แบ็คขวาอย่างอาโนอย่างเงี้ยโอ้โหการจ่ายบอลคือมันต้องจ่ายแล้วเข้าหัวเหมือนบอลติด จี พี เอส อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า มันจ่ายไปแต่ว่าโหม่งไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะทุกคนผมก็เลยมาลองเออเอาเอดิสันคาวานี่อ่ะเอาลงมามี skill bullet header ใช่ไหมหลังจากผมไม่ได้เล่นเปิดโหม่งไปนานนะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะคาวานี่อ่ะมันโหม่งมันโหม่งไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยกองหลังอ่ะแย่งหมดแต่ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเอานักเตะที่มี skill bullet header ลงมาแล้วมันจะสามารถแย่งกองหลังระดับพวกฟันไดเฟอร์ดินานอะไรพวกนี้ได้ไหมนะแต่แบบนี้ผมไม่ได้ดูนะว่ากองหลังเขาใช้เป็นฟันไดหรือเฟอร์ดินานหรือเปล่า ไม่ได้สังเกตนะครับ มามาดูกันเกมครับไอ ภาพมาเยอะนะครับก็หลักๆก็คือ meta เปิดโหม่ง จะกลับมาแล้วหรือยังอ่าคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเห็นผมยืยยักคือมันไม่มีมันไม่มีช่องจ่ายไว้ทุกคนผมไม่อยากจ่ายคืนหลังนะแต่ก็คือแบบมันไม่มีช่องจริงๆ <laughs> ถ้าผมจ่ายคืนโกเดี๋ยวแม่งก็โดนด่าว่าจ่ายคืนหลังมันไม่มีช่องจริงผมเล่นสไตล์ต่อบอลนะครับทุกคน โอเคจังหวะนี้ครับอาโนพยายามเนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพยายามจะเปิดโหม่งอย่างแบบอย่างเดียวเลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ลูกแรกไม่นับนะครับลูกแรกไม่นับ เป็นจังหวะที่เราต้องขึ้นนำก่อนเพราะเราลงแรงนะ <laughs> จอเปโดครับยกมาลูกนี้ ก็ยังไม่ผ่านนะครับเอ้าจอเปโดยังไงเอ้าได้บอลนะครับเปโดเปโดรอเพื่อนเติมแล้วอาโนมาแล้ววนทีนึงแล้วจ่ายมาที่อเล็กซานเดอร์ลองคอร์สลูกนี้เอ้า เป็นไง โอ้โห เฮ้ย เฮ้มันเป็นยังไงนะ bullet header ทุกคน เฮ้ยทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยฟุกฟุกฟุก ฟุกเหรอผมว่า มันไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าดูดิอาโนแม่ง cross นู่นน่ะจากริมเส้นอ่ะปกติผมไม่ได้ใช้คาวานี่นะใช้ตัวอื่นอ่ะมันไม่เคยหม่งได้นะทุกคน โอเค ลองใหม่ลองใหม่เซนเซโนหยอหยอดมาอีกทีนึงได้โคอีกโอ้เฮ้ยยังไงทุกคนมันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงผมแบบถอดสมองเล่นเมื่อเมื่อกี้คือให้อาโนเปิดเปิดไปเดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ เดคันไลท์นะครับเดี๋ยวรอรอเปิดใหม่นะครับ ไม่ได้ว่ะทุกคน เอ๊ะมันผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะอาโนแม่งคอร์สโง่ๆอ่ะเสือกแบบดันแบบเออขอโทษทีพูดไม่พอ <laughs> ดันแบบหม่งได้เฉยประมาณนั้นตัดหลังมาลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ แล้วกองหลังเขาไม่ใช่แบบตัวเล็กๆนะเออ จังหวะนี้เล่นเกมรับก่อนนะครับเดี๋ยวจะโดนเอา ปะอาเดคันไลท์ประคองตรงกลางไว้พอนะครับประคองตรงกลางพอเดี๋ยวให้คู่แข่งเขาเลี้ยงมาเลยเออเอาดี จังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้ครับกระชากกระชากมาสุดเส้นกระชากมาสุดเส้นจังหวะนี้ไม่ยิงครับ โอ้ แต่เป็น double touch นะครับ ไม่ผ่าน
There will be one minute added time.
แล้วคู่แข่งสวนกลับทันทีครับเอ้าไม่ผ่านครับเปรดี้เปรดี้ยกมาที่เจ้าไปโดหยอดมาเรียบร้อยเป็นไงโอ้ คือลูกกลางอากาศแม่ง มันมาแล้วอ่ะทุกคน <laughs> สามประตูต่อศูนย์นะ เออเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เอ๊ะ จบครึ่งเวลาแรกเอ้า เฮ้ยจบครึ่งแรกปะแต่ว่าเขากดเอ้าอ๋อเขากดออกโอ้ เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนถือว่าคลิปนี้ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่งฟุกแม่งฟุกเดี๋ยวดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเล่นเหมือนเดิมนะครับเปิดหม่งโดยใช้อะไรนะเอดิสันคาวานี่นะ เอาลงมาเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาดิวิชั่นหนึ่งนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ขี้ๆนะ ไม่ใช่แบบ กากๆมาเล่นด้วยเดี๋ยวดูกองหลังเขาบัสโตนี่อย่างเงี้ยฟันเดอร์เฟนอย่างเงี้ยโอเค ก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันนะครับว่าเปิดหม่งมันมาจริงหรือเปล่าก็วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ